ในวันพุธที่ สิบแปด ถึงวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า เดือนกันยายน จะมีการแสดงคอนเสิร์ตปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในธีม Animal Wonder Talent Show Animate Love to Rock สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเด็กๆ จะได้แสดงความสามารถบนเวทีอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะร้อง เล่น หรือเต้นค่ะ แล้วเจอกันที่งานคอนเสิร์ตนะคะเด็กๆ เมนูประจำวันจันทร์ที่ สิบหก เดือนกันยายน Milk Time นม และขนม carrot cake คุกกี้ Lunch Time ข้าวผัดมะเขือเทศ โอโคโนมิยากิ พาสต้าเห็ดรสโชยุบัตเตอร์ ผัดฟักทองใส่ไก่ ไก่อบซอสแอนโชวี ซุปครีมผักรวม และแอปเปิล Snack Time baby castella และแตงโม After Snack แพนเค้กซูเฟ่ เมนูประจำวันอังคารที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายน Milk Time นม และขนมเลมอนเค้ก Lunch Time ดงบุริ มักกะโรนีคาโบนาร่า โครเก็ตผักโขม dip ซอสชีส baby กวางตุ้ง ไข่ม้วนยูนนาน ซุปเห็ดสามอย่าง และสาลี่ Snack Time สตรอเบอรี่เค้กและกล้วย After Snack มิกกี้เมาส์วาฟเฟิลวานิลา